สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ 9T6 และเกม The Crew 2 วันนี้เราจะถึงคิว Hypercar แล้วนะครับ ที่จะมานำเสนอทุกคนนะครับว่ารถคันไหนเนี่ยดีที่สุดในคลาส Hypercar เนี่ยทุกคนรอคอยไหม ผมจะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับผม ส่วนแรก 1 ก็คือ รถที่ราคาถูกและใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนที่ 2 คือรถที่เข้าโค้งได้ดีเบรกดีเข้าโค้งได้ดี ส่วนที่ 3 คือรถที่ top speed เยอะที่สุดในเกมนะครับผมเป็น 3 คันเลยนะในคลาส SR ผมรีวิวไป 2 คันใช่ไหมทุกคนก็อาจจะได้ดูกันแล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้จะเป็น พิเศษหน่อยมี 3 คันนะครับผมคิดว่า Hypercar 3 คันนี้มีผลมากต่อผู้เล่นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไปดูคันแรกกันเลยครับผม <laughs> คันแรกคือ Gordon Murray Automotive T50 นั่นเองนะครับผมเป็นรถที่ราคาโคตรที่จะถูกแล้วก็คุ้มมากนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าทุกคนต้อง น่าจะต้องผ่านคันนี้ ไม่คันแรกก็คันที่ 2 ผมว่า โอ้โหฟังเสียงดูเสียงดูเสียง เสียงโคตรน่ารำคาญ เสียงโคตรน่ารำคาญนะ เป็นรถที่ ราคาไม่แพงมากนะครับ เดี๋ยวขึ้นราคาให้ แล้วก็มีสมรรถนะที่เทียบกับรถราคาหลักล้านในเกมนี้ได้เลย รถที่คุ้มราคาที่สุดแล้วนะ เดี๋ยวไปดูสเปคคร่าวๆกันฮะ สเปคคร่าวๆของ Gordon Murray T50 ก็คือแรงบันดาลใจของมันเนี่ยมาจาก McLaren F1 นะครับผม แล้วก็ T50 เนี่ยขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ V12 นะครับแบบ NA คือไม่มีเทอร์โบนะครับ ขนาดคือ 4.0 ลิตรนะครับ ผลิตแล้วก็วางเครื่องเนี่ยโดยสำนัก Cosworth กำลัง 654 แรงม้านะครับ แล้วก็รอบเครื่องของมันเนี่ยประมาณ 11,000 รอบสำหรับเจ้า T50 นะครับ มีน้ำหนักตัวอยู่แค่ 987 กิโลกรัมเท่านั้นเอง ส่วนถ้าพูดถึง feeling ในเกมที่เราขับกันก็เป็นรถที่รู้สึกว่าเบามากนะครับผมแล้วก็เสียงเครื่องเนี่ยคือแบบกระหึ่มนะฮะ เสียง V12 NA
Nobody passes Tio like that.
คือแบบเสียงแหลมมาก <laughs> สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เก็บเงินแล้วก็ซื้อรถ Hypercar คันแรกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคันนี้กันนะครับผมเพราะว่า มันคุ้มค่าเนาะด้วยสมรรถนะด้วยราคาที่มันถูก ข้อดีมันก็เยอะอยู่นะ เรามาฟังข้อเสียของเจ้า Gordon Murray T50 กันบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยที่ผมอยากจะติเป็น red flag เลยเนี่ย คือ เบรกแย่มากนะครับ คือเบรกคันนี้ค่อนข้างที่จะแย่ แต่ก็ มันไม่เชิงว่าเบรกไม่อยู่หรอก แต่ว่ามันถ้าเทียบกับรถคันอื่นคือเบรกค่อนข้างที่จะไม่ดี อย่างในคลิปนี่คือหมุนติ้วไปหลายรอบมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นที่คนขับอย่างผมด้วยหรือเปล่านะ <laughs> ข้อที่ 2 ก็คือระยะเลี้ยวเวลาเลี้ยวนะครับผม คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าหน้ามันจะไวไปหน่อยนะทำให้เลี้ยวเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะคุมไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ แต่ถ้าถามเรื่อง สมรรถนะแล้วก็เรื่องราคาของมันมันก็สมราคานะครับ ราคาไม่ถึงล้านด้วยซ้ำแต่ว่าได้ความเร็วเท่านี้ได้เสียงเครื่องประมาณนี้ในเกมนี่คือหาไม่ได้แล้วอ่ะ โคตรเจ๋งเลย ถือว่าเจ๋งครับ ถ้าให้คะแนนเนี่ยผมให้คะแนนคันนี้นี่7เต็ม10 7เต็ม10 ก็ไม่แย่นะ ไม่แย่นะคันนี้สำหรับเจ้า Gordon Murray T50 ครับผม อันต่อไปในหัวข้อที่ 2 ก็คือเป็นรถที่เลี้ยวดีนะครับผมก็คือจะยกรางวัลนี้ให้ McLaren Senna นะครับ เพราะว่าโดยความชอบส่วนตัวของผมเนี่ย McLaren Senna เวลาขับนะมีความรู้สึกว่าเป็นรถที่เลี้ยวดีมากๆ แล้วก็เบรกดีมากๆนะครับผม แต่ว่า ในความชอบส่วนตัวนะ ผมเป็นคนใช้เกียร์ sequential เนาะเป็นกดEQ สับเกียร์เองนะครับผม McLaren Senna จะมีแค่ 7 เกียร์นะครับทำให้มีความรู้สึกว่า เราสับเกียร์ ไม่เยอะเกินไปจนปวดหัว ถ้าเป็น Koenigsegg Jesko จะสับเกียร์ได้ถึง 8 นะครับ8เกียร์หรือ 9 เกียร์เนี่ยจำไม่ได้แล้ว มันทำให้ผมรู้สึกสับสน นะฮะแต่จริงๆแล้ว Jesko เป็นรถที่เลี้ยวดีแล้วก็เบรกดีอีกคันหนึ่งนะครับผม สาเหตุที่ทำให้ McLaren Senna เลี้ยวดีและเบรกดีก็คือ Aero Part ของมันเป็นการกด downforce กดแรงลมให้สามารถเข้าโค้งได้นะครับผมแล้วก็ wing หลังที่เป็น Active Wing นะครับทำให้เวลาเบรก จะเป็นการดักลมและต้านลมทำให้รถเราเนี่ยเบรกได้หนึบขึ้น สังเกตเลยนะครับ ในเกมนี้เนี่ยถ้ารถที่เป็น Active Wing เนี่ยจะเบรกได้ดีมากๆ เดี๋ยวไปดูสเปคคร่าวๆทำความรู้จักกับเจ้า McLaren Senna กันครับผม ชื่อของ McLaren Senna นะครับเขาให้เกียรตินักแข่ง F1 ที่ชื่อไอร์ตัน เซนนาตำนานผู้ล่วงลับของทีม McLaren F1 ว่ากันว่าเซนนาคือหนึ่งในนักแข่งที่มีพรสวรรค์มากที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา ไม่ว่าจะเป็นการขับที่ดุดันสุ่มเสี่ยง การแซงที่น่าตื่นตาตื่นใจ แต่น่าเสียดายครับ ที่เขาต้องเสียชีวิตระหว่างทดสอบรถกับทีมวิลเลียมส์ในปี 94 ทิ้งไว้เพียงแรงบันดาลใจให้นักแข่งรุ่นหลัง สเปคคร่าวๆของ McLaren Senna ก็คือใช้เครื่องยนต์ V8 ผลิตแรงม้าได้ถึง 789 แรงม้านะครับ พร้อมแรงบิดสูงสุด 800 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาแค่ 2.8 วินาที มาถึง Feeling ในเกมเป็นรถที่ผมชอบมากๆนะครับ McLaren Senna เนี่ยคือด้วยความที่รถมันเลี้ยวดี กดปุ๊บไปปั๊บ เราสามารถ control รถได้ในโค้งเนี่ยคือแบบดีมากๆเลย และสิ่งที่ดีตามกันมาก็คือระยะเบรกของมันสั้นมากนะครับ เวลาเรากดเบรกกดจื๊กไปเนี่ยคือมันแทบจะหยุดเลยนะครับ คือล้อแทบจะหยุดทันที จานดิสเบรกนี่คือเป็นสีแดงเลยต้องสังเกตได้นะครับอ่ะเราฟังข้อดีของ McLaren Senna กันมาเยอะแล้ว ส่วนข้อเสียเนี่ยมีแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละครับที่ผมจะตินิดนึง ด้วยอาจจะเป็นที่พื้นฐานของรถมันเนี่ยคือรถ track ลงสนาม top speed ของมันเลยไม่ได้เยอะตาม ถ้าเทียบกับรถคันอื่น top speed คันนี้ถือว่าปานกลาง medium นะครับ ไม่ได้เร็วมากก็นะอย่างในคลิปก็ 420 400 ไม่เกิน 450 นะครับ อัดไนตรัสไปก็คือข้อเสียของมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นด่านที่เข้าโค้งเยอะๆ ยังไง McLaren Senna มีสิทธิ์ที่จะกินรถคันอื่นเยอะมากๆนะครับอ๋อแล้วลืมบอกราคาของ McLaren Senna นิดหนึ่งนะครับผม McLaren Senna เนี่ยเสนออยู่ที่ราคา 1.7 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในเกมก็ถ้าใครอยากจับจองรถที่เลี้ยวได้ดีมาก รถที่เบรกได้ดีมากก็แนะนำ McLaren Senna ครับผม แล้วก็ขอให้คะแนน McLaren Senna ไว้ที่ 8/10 นะฮะ พอใจมากแล้วก็ชอบมากด้วย คันต่อไปเนี่ยทุกคนน่าจะเดาได้ง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นรถที่ meta เรียกว่า meta ในเกมนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเป็นรถที่มี top speed ที่เยอะที่สุดนั่นคือ Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus นั่นเองครับผม แน่นอนฮะด้วยความที่รถคันนี้ในชีวิตจริงเนี่ยคือทำลายสถิติความเร็วระดับโลกไปเมื่อ 2019 นะครับ ก็คือในเกมนี่คือแรงมากแรงโพดนะครับผม ความเร็วเนี่ยแทบจะไม่มีใครสู้ได้แล้วนะครับ Bugatti Chiron คันนี้ แต่ต้องบอกว่าต้องเป็นเวอร์ชั่น 300 บวกเท่านั้นด้วยนะ เวอร์ชั่นธรรมดาไม่เร็วเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูสเปคคร่าวๆของ Bugatti Chiron คันนี้กันครับผม แล้วในสเปคคร่าวๆของ Bugatti Chiron Super Sport 300 Plus นะครับ คือเครื่องยนต์เนี่ยเป็น W16 ชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้น เหมือนเอาเครื่อง V8 มาประกบกันนะครับ เป็น VV เป็น W16 ประมาณนั้น ขนาดเนี่ย 8 ลิตรนะฮะ แล้วก็พ่วง turbocharger เข้าไปด้วย มันมีแรงม้าประมาณ 1,600 แรงม้า0ถึง100 เนี่ยได้ 2.4 วินะ แล้วก็ทำความเร็วสูงสุดได้ 509 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับในณเวลานี้นะครับ Bugatti คันนี้เนี่ยเป็น Guinness World Record นะ คือเป็นรถ Production Car ที่สามารถทำความเร็วได้เยอะที่สุดในโลกณตอนนี้นะครับผมตั้งแต่ 2019 จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครล้มเขาได้เลยอ่ะต้องขอบอกราคาก่อนเลยนะครับ Bugatti คันนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเกมนะครับผมเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆในเกมเลย มาถึงส่วน feeling การขับในเกมบ้างนะครับ feeling การขับในเกมคือถ้าไม่มี Pro Setting ที่หามาจาก YouTube หรือทำเองเนี่ย เป็นรถที่ขับได้ยากมากๆในย่านความเร็วสูง คือมันเลี้ยวไม่ได้เลยนะครับผมถ้าไม่ได้ setting อะไรนะฮะก็ ข้อเสียมันคือ <laughs> นี่แหละครับเลี้ยวไม่ได้ แล้วก็เวลาออกตัวเนี่ยล้อค่อนข้างที่จะฟรีทิ้ง เยอะมากนะครับผมในข้อเสียนะ ส่วนข้อดีแน่นอนฮะ ถ้าอิงจากความจริงคือรถที่เร็วที่สุดในโลก และมันก็เป็นรถที่เร็วที่สุดในคลาส Hypercar เหมือนกันนะครับ ในปกติคันนี้ ซึ่งความเร็วมันเนี่ย ถ้ามีถนนให้ลองมากพอ ความเร็วมันก็จะขึ้นไปถึง 500 ได้สบายมากๆ และมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะช้าหน่อยแต่ความเร็ว 500 เนี่ยมันนิ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมดูได้ในคลิปเลยเพราะว่าความเร็ว 500 เนี่ยไม่เกินจริงสำหรับคันนี้ทุกคนก็จะเอาคันนี้เนี่ยไปทำ World Record ใน ด่านนิวยอร์กที่ได้เงิน 300,000 นั่นนะครับ จะเป็น 20 นาที 21 นาที ก็จะประมาณนั้น อย่างในคลิปนี่คือถ้าคนบริหารในตัดเก่งๆหน่อยก็จะขึ้น 500 ได้สบายนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย <laughs> ขึ้นเลข 5 ได้แค่แป๊บเดียว <laughs> แล้วก็ต้องมาตายรังกลับมาที่เดิม <laughs> แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคันนี้ถ้าไปดูใน YouTube คนอื่นนะ คือวิ่ง 500 กันสบายมากนะครับ ถ้าผมให้คะแนนรถคันนี้ผมก็จะให้ 8 เต็ม 10 เท่ากับเซนน่าเลยนะครับ เพราะว่า เฉลี่ยข้อดีข้อเสียของมันเนี่ยก็สลับกันต่างกันนะครับผม เอาจริงๆแล้วก็อย่าไปยึดติดกับการให้คะแนนแล้วก็การรีวิวรถผมมากนะ มันเป็นความคิดส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ผนวกกับสิ่งที่ผมไปเจอมานะครับ แล้วก็ได้ลองเองนะ ผมคิดว่าการขับรถในเกมนี้เนี่ย feeling ความสุขของมันนะคือการได้ขับรถที่เราชอบเลยถึงแม้ว่ารถคุณที่จะชอบจะไม่ได้แรงเท่าปกติคันนี้ แต่ว่า ด้วยแบบใจความชอบของมันอะมันทำให้คุณอะขับรถคันนี้ได้นาน แล้วก็ขับสนุกเอา feeling ของคุณเป็นหลักนะครับ อันนี้คือผมมาแนะแนวทางให้เฉยๆนะครับผม เป็นแนวทางให้คนดูเผื่อว่า ชอบรถคันนี้เหมือนเรานะ อยากได้รถคันนี้เหมือนกัน ข้อดีข้อเสียเป็นยังไงบ้างนะ อะไรอย่างนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะขอลาไปก่อนใน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไร เอาไว้ติดตามกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ Subscribe ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับผม ไปถึง1,000 sub พร้อมกันฮะ บ๊ายบาย
Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for